อ่ะวันนี้ pb อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์มาดูซิว่าในคลังมีอะไรบ้างนะครับ ก็ในคลังก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วก็มีซีรีส์ประจำสัปดาห์เนาะแล้วก็มีกล่องสุ่มก็ของข้างในก็ของมันเหมือนเดิมนะครับผมอ่าก็ธรรมดาธรรมดาก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่านะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ pb เอาระบบลงแรงกลับมาอีกครั้งนะครับผมซึ่งเวลาเข้าเกมมานะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นได้เลยนะครับ เวลาเข้าเกมมาปุ๊บเออเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับผม เนี่ยกดเข้าไปครับอ่านี่ไง มาแล้วครับ ระบบลงแรงครับผมท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็จะไปลงแรงนะครับผม แต่ก่อนที่จะเข้าไปลงแรงเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองเนาะ เดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูว่าในแรงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้จริงๆเลยคนดูผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เออแต่ที่รู้ๆก็คือไอ้โหมดแรงเนี่ย มันจะมีอาวุธที่แบบว่า บางอาวุธมันก็เอาไปเล่นไม่ได้นะครับ นี่เปิดมาเห็นชัดเจนครับ อะไรบ้างที่เล่นไม่ได้ อันดับแรกเลยนะครับโป่งเกียนเล่นไม่ได้นะครับผม อันดับที่สองก็ ยานะครับกล่องยารู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้หมดเลยมั้งเนี่ย น่าจะใช่นะ อ่า ยาปั๊มไม่ได้ เอ้ยอันนี้เดี๋ยว อันนี้ปั๊มได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันก็ยาไม่ใช่เหรอหรือหรืออะไรระเบิดป่าวะ ไม่รู้นะบั๊กหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจไม่กล้าใช้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมกลัวจะเป็นบั๊กกันสิ <laughs> ดาบ lightsaber ใช้ไม่ได้นะครับ ดาบ lightsaber ใช้ไม่ได้นะครับอ่างั้นเอาเป็นอันนี้ไปละกันนะครับผมแล้วก็มันก็มีหลายอย่างนะที่ใช้ไม่ได้ Barrett ก็ใช้ไม่ได้นะครับผมถ้า Barrett ใช้ได้นี่ผมว่าถือว่าแปลกแล้วนะครับและที่สำคัญเลยก็คือซองซอมบี้อุ้ยซองเต่าใช้ไม่ได้หรอซองเต่าโกงใช่ไหม อืมน่าจะประมาณนั้นนี่ซองซอมบี้ใช้ไม่ได้สักกระบอกนะครับ บอกเลยว่าของห้ามเลยนะครับ ที่ใช้ได้แน่ๆคือซองควงนะครับอ่ะมาเรามาดูกันเรื่องหน้ากากดีกว่า เรื่องแบบกะหน้ากาก เบเล่นะครับเบเล่นะครับเบเล่เอ่อเบเล่ดำหรือเบเล่ที่ช่วยสับไวผมคิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้หมดเลยมั้งนะ น่าจะใช่ อ่าจริงด้วยนะครับเบเล่ที่ช่วยให้สับไวใช้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็หน้ากาก พี พี ที เอ็น โอเค สวยเลยนะครับหน้ากาก พี พี ที เอ็น ใช้ได้ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าปกติผมก็เล่นแต่หน้ากาก พี พี ที เอ็น ไง ตื่นเต้นเหมือนกันนะ <laughs> เอาง่ายๆเลยของเกลียนนะครับเอาตรงๆเลยของเกลียนใช้ไม่ได้นะครับ หลักๆแม่งใช้ไม่ได้เลย แต่เมื่อกี้คือกล่องยาแม่งใช้ได้เนาะกดได้ไหมเนี่ยนะครับไหนลองดิ <laughs> เออมันจะมีคนเล่นไหมเนี่ยเวลานี้ผมเล่นเป็นเป็นเวลาเที่ยงๆอ่ะเนี่ยลองดูดิมีคนเล่นไหมแต่ไม่รู้นะว่าระบบลงแรงจะมีคนเล่นเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ไปเล่นห้องธรรมดา บางคนก็ชินห้องธรรมดา บางคนก็มีเหตุผลอะไรหลายๆอย่างเนาะ อุ้ยคนดูมาแล้วเชี่ยตื่นเต้นไอ้สัตว์ ตื่นเต้นใช่ไหม โอ้ดูดิ ดูฝั่งผมดิเย็ดเคกูว่ากูเจอตึงว่ะ <laughs> แต่ฝั่งตรงข้ามมีคนหลุดอ่ะผมจำได้ว่าถ้ามีคนหลุดมันก็เล่นไม่ได้นะอืมผมจำได้ประมาณนี้เกมมันน่าจะเด้งตัดแบบว่าเอ้ยกดได้เฉยเลย เฮ้ยมันกดไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ ผมจำได้ว่าตอนแรกมันกดไม่ได้หรือกูจำอะไรผิดไม่รู้อะช่างแม่งอะเล่นไปแล้ว <laughs> ตื่นเต้นจริงว่ะคนดูผมตื่นเต้นมากอะเอาจริงๆมือไม้ผมสั่นมากอะตอนนี้ เล่นไม่ดีก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ อืม เหมือนว่าบัฟแคนจะใช้ไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ย รู้สึกได้เลยตอนนี้ โอ้โหยิงไม่โดนว่ะ อุ้ยมาสองเลยว่ะเฮ้ยมาสองเลยโอ้ยฝั่งตรงข้ามมีซองด้วยอย่างเงี้ยน่าตื่นเต้นหนักกว่าเดิมอีกอะโหเป็นด่านนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยเดี๋ยวประเด็นอะ ไปตามเพื่อนดีกว่า ตามเพื่อนตามเพื่อน แสดงว่าบัฟแคนใช้ไม่ได้แน่เลยผมรู้สึกว่าผมสับช้าลงอะนะ ตามเพื่อนตามเพื่อนไป เฮ้ยเพื่อนโดนลุม โอ้ยเหลือเหลือห้าแล้วเพื่อนเลิฟ วางไหมหรือไม่วาง เลือดเหลือห้าโอ้โหผมตื่นเต้นมากอะตอนเนี้ย อือหือหนึ่งนัดไป นะครับโอ้ยตื่นเต้นจริงวะ <laughs> ตื่นเต้นอะไรวะกูก็เคยเล่นปะวะ <laughs> ผมตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้คนดู ตื่นเต้น หาอะไรวะเนี่ยอืม อุ้ยหน้าเด้งหน้าเด้งอุ้ยหน้าเด้ง หลังมาปะเนี่ย ตื่นเต้นอะไรวะเนี่ยกู ผมมาแล้วเพื่อนเก่งอ่ะอุ้ยสุดยอดเลยว่ะ น่าจะเป็นสายสายวางระเบิดแหละเขาคงชินมือ ตัดมาที่กูในมือไม้สั่น <laughs> ยิงไม่ค่อยโดน ยิงไม่ค่อยโดนจริงนะคนดูไม่รู้เป็นไรว่ะ ผมขอโทษเลยคลิปเนี้ยถ้าเล่นไม่ดีอ่ะ <laughs> อืมต้องเรียกความมั่นใจตัวเองมาให้เยอะๆแล้วนะครับถึงจะเล่นได้ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โห เนี่ยสะบัดยิงเลยเนี่ย เจ็ดเค ทำได้ไงวะ อันนี้ก็อึ้งเหมือนกัน โอเคครับมีสลับฝั่งนะครับ <coughs> สลับสลับไวอยู่นะ มาเล่นยังไงอะไรยังไงผมก็ลืมไปหมดแล้วนะครับผมก็เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่เคลียร์หรอ ปล่อยใช่ไหมปล่อยเหรอวะ <laughs> ผมรู้สึกไม่อุ่นใจเลยไม่ปล่อยนะขออนุญาตไม่ปล่อย ยิงถังแม่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวสับเป้า What the fuck กูสับเป้าผมสับเป้าดูดิ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคนดูเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมเดี๋ยว <laughs> ทำไมตัวมันเงี้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยบ้าเหรอ เฮ้ยดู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 คนดูคนดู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  เฮ้ยผมผมเปล่าใช้โปรผมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ อันนี้ผมก็กดดูปกติอะแล้วมันมาเป็นอย่างนี้เฉยเลย โอ้ my god
Bomb has been planted.
โอ้ดูดิ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวบั๊กเฉย เฮ้ยผมอันนี้ผมยืนยันเลยว่าผมไม่ได้ใช้โปรไม่ได้ใช้อะไรที่มันแบบว่าเข้าข่ายในการโกงเลยนะครับ แบบว่าไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือผมกด spacebar ดูปกติได้แหละ ผมก็งงเลย อ่าอ่ารอดูรอดูอันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้แบบว่ารู้จักกับคนในทีมนะเออ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้แบบว่าบอกคนในทีมว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างงี้นะครับเฮ้ยแต่แม่งบั๊กอ่ะเอาแม่งบั๊กเฉยเลย ไปเหมือนเดิมนี่เมื่อกี้สับเป้าเฉยเลย ว้ยโดดขึ้นยากชิบหายตรงนี้ โอ้กู มือไม้สั่นหมดแล้วค่ะโอ้ยไม่ตายไม่ตายโดนหัวผมอีก โดนเต็มๆมาเจ็บอะ เจ็บอะเจ็บแล้ว โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อยครับโดนไปอีกสองครับโอ้โหเขาเจ็บแล้วนะ เขาเจ็บแล้วนะ สู้ๆครับ เขาเจ็บแล้วจริงผม ผมยิงไปเต็มๆเลยอะไม่ตายไงแต่เขาแม่งยิง หัว
Bomb has been planted.
ยิงหัวกูเลยอะ ใจเย็นครับผมสู้ๆครับโอ้โหเลือดร้อยด้วยอย่าเข้าไปใกล้เลยพี่โอ้เรียบร้อยหืมทำไมซองเขาลั่นดีจังเลยวะ
Blue team win.
เอ้า อ๋อ <laughs> เอาแพ้แล้ว เอาจริงดิเฮ้ยมันไวไป รอบนี้ฝั่งตรงข้ามจะเป็นใครครับเดี๋ยวเรามาดูกันเชตาลูกซองควงว่ะดีตาน้อง แบกผมหน่อยนะครับ พี่ <laughs> โอ้ my god อ๋อผมเข้าใจแล้วที่ว่าทำไมถึงเล่นได้นะครับก็คือ เขากำลังไอ้นี่ไงครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยโทษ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 โอ้โหโหดโหดชิบหาย โอ้เบาเบาพี่เบา โอ้โหดโหดโหดจัดเลยอ่ะ
Bomb has been planted.
อยู่ข้างบนเหรอ เอาไปสองเลยว่ะเฮ้ย โอเคครับผมเจ็บแล้ว เจ็บจัดอะดูแล้วอะ อืมได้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 เฮ้ย สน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 ชิบหายกระสุนหมด นี่แน่ โป้งเดียวไปสวรรค์ จะเชื่อ รู้สึกว่าในแรงน่าจะได้ซีซั่น อี พี ผมว่าผมต้องมีแบบแบบว่ามาเล่นนอกรอบอะแล้วแบบว่ามาเก็บ มาเก็บ อี พี Battle Pass อะคนดูนึกภาพออกไหมเออ น่าจะมีนะน่าจะมีแหละ ผมว่าผมคงมาเก็บตรงนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงคนปั๊มเลือดปะ ไปไหนแล้วอุ้ยโอ้โหเรียบร้อย
Bomb has been planted.
ผมได้ยินอีกคนนึงอ่ะแต่คนนี้ผมเห็นแล้วนะ เออผมคนนี้ผมเห็นแล้วโอ้โหแม่งไม่คิดว่าจะกลับมาเอาแล้วไปแล้วตัวตึงกูไปแล้ว ตัวตึงกูไปแล้ว ทำไมได้ยินเสียงอึดอยู่แถวนี้ เฮ้ยมึงวิ่งผ่านไปได้ไงเพื่อน พี่ครับพี่วิ่งผ่านไปได้ไงครับนั่นแน่ ไม่ไรแหลกไม่ไรแหลก ไม่ไรแหลกก็ไปกดกด บี ยับเลยวะ บี มีเหรอ อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยคนนึง ตื่นเต้นว่ะไม่รู้ทำไมเล่น เล่นโหมดแรงเนี่ยกูก็เคยเล่นเลยทำไมกูตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Red team win.
โอเคครับผมแม่งจบไปเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวลงแรงตาสุดท้ายนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะได้ยาวแบบพอดีพอดีคนดูจะได้ดูสนุกสนุกนะโอ้ my god ทีมเรามาแบบว่าตึงๆเลยนะครับมีแคนกันทุกคน เห็นจากชื่อแล้วน่าจะตึงกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แข่งฝั่งตรงข้ามนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับน่าจะถือซองมาแบบว่ายิงแบบเถื่อนๆเลยนะครับเพราะว่า สังเกตได้ว่าจากการลงแรงนี่จะมี คนเล่นซองเป็นสัดส่วนใหญ่เลยนะครับก็หนึ่งในนั้นก็คือกูด้วยนั่นเอง ผมถนัดลูกซองไงผมก็เล่นลูกซองได้เออแต่เล่นปืนกลบ้างดีไหมเออเล่นแต่ลูกซองมันก็ดูน่าเบื่อเดี๋ยวเล่นลูกซองบ้างดีกว่ามั้งเอ้ยเดี๋ยวเล่นปืนกลบ้างดีกว่ามั้งหรือยังไงดี แต่ที่รู้ๆนี่คือผมไม่เก่งหรอกด่ามาระเบิดนะครับ จริงๆเดินติดใครป่าวะเมื่อกี้เหมือนเดินติดเพื่อนเลย เฮ้ยโลมายังไงวะเดี๋ยว what the fuck what the fuck โลมายังไงเนี่ย อันแน่ เฮ้ยโลเนี่ยโลมันโลเล่นได้เหรอ โลมันไม่ใช่ของโกงใช่ไหมเออสวยสวยเอ้าหลังมาอีกโอ้โหกูตายแล้ว ปาระเบิดมาแบบนี้ เอ้า <coughs> ล่วงไปเอ้ยโล่มาอีกแล้วโล่มันเล่น เล่นได้ใช่ไหมมันไม่ผิดกฎอะไรอะเนาะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ กูก็ไม่รู้ไง โอ้โหกูตื่นเต้นขนาดไหนนะตอนเนี้ย อย่าฟันกู อย่าฟันกู
Helmet protection.
โอ้โหแม่งโคตรปั่นเลยว่ะสับว่าเพราะชินกับบัฟแคนแล้วล่ะตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยเนี่ยมีบัฟแคนเนี่ยปกติ แต่อันนี้แม่งไม่มีกูเรียบร้อยเลย โล่แม่งปั่นมากอะฮาโล่ว่ะ <laughs> ถ้ารู้มันเล่นได้นี่ตัวเองก็อยากเอามาเล่นอยู่อะ ไม่ตายเออจังวะ ทำไมต้องเหลือผมคนสุดท้ายด้วยวะ โอ้ my god โอ้โหโคตรคมหูแม่นจังวะน่ะ
Headshot. Double kill.
อืม เดี๋ยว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 ใจเย็น ขอคืนหน่อยขอคืนหน่อย อือหือสุดยอด โอ้มีตัวผีสองตัวเลย มีแฝดซะด้วย ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะระเบิดก็ไม่ค่อยรู้เหลี่ยมเท่าไหร่นะ ในด่านวางบอมเนี่ย อู้อู้อู้ดูมันดูเหมือนจะเข้าทางนู้นดูเหมือนจะเข้าทางนู้น ด่วนครับด่วน ด่วนครับ นะอยู่ในควันอีก กูไม่เห็นหนักกว่าเดิมอีกอืม โอ้เจ็บแล้วโอ้โหทำไม เจ็บแล้วอะ ทำไมกูยิงมันตั้งหลายนัด ทำไมเขาไม่ตายสักทีวะ ผมมั่นใจมากนะที่ผมยิงออกไปเมื่อกี้ หืม โลแม่งยังเป็นอุปสรรคถึงแม้จะตาย แม่งก็ยังมีประโยชน์อ่ะคนดูเห็นไหม โอ้โหกูยังชอบเลยวะ เฮ้ยไหนอะ อ๋ออยู่ในช่อง โอ้โห มันยังมีอะไรอีกเยอะนะที่ในดาบระเบิดที่ผมไม่รู้เนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ในช่องอ่ะโอ้ my god สุดยอดเลยผมว่าต้องมีคนเช็คว่ะ โอ้ ดูดิทำไมกูยิงเขาไม่ตายวะ โอ้โหโคตรเยอะ เฮ้ยทำไมผมยิงเขาไม่ตายเขาโดนเขาโดนเต็มๆเลยเว้ยโดนดังโดนดังอักเลยอ่ะ เฮ้ยโดนดังอักเลยนะโอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมโอ้สนุกมากนะครับ very good เลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm